วันนี้ กินหมูอีกแล้ว
ผัดกะเพราหมู สวนหลังบ้านค่ะ
กะเพราสวนนะ
ปีนี้ไม่มีอะไรไปกินกรุงเทพเลยแรงมาก มะละกอก็ไม่มีลูก มีแต่ต้นกะเพราอย่างเดียว สวนหลังบ้าน แรงมาก
ปลอดสารพิษ
เฮ้ยมันเด็ดที่อื่นบางทีมันเด็ดแต่ฝั่งเดียว มันก็ หายหมดสิบ้าปะเนี่ย
เอาไปแล้วให้มันตายเป็นต้นๆไปเลย
บ้าปะ ต้นกะเพราตะกลมตายพอดี
ใครมาขโมยกะเพรากูวะเนี่ย
เก็บก็อยู่ที่เดียว
มันจะตายแล้วเนี่ย ต้นมะนาว ใช่ไหม
มะนาวเหรอ
ต้นมะนาว